เคราะห์ซ้ำกรรมซัด นักร้องสาวโพสต์ตัดพ้อชีวิตสูญเสียพี่สาวเลิกสามีรุ่นลูก เป็นโพสต์ที่หลายคนส่งกำลังใจรัวๆเมื่อล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมา ได้ออกมาโพสต์ภาพพี่สาวพร้อมเขียนข้อความว่า ถึงเวลากลับสวรรค์แล้วเนาะพี่ขอบคุณที่ดูแลหนูมาตลอด จริงๆพี่ต้องมีอายุยืนยาวมากกว่านี้ แต่พี่ต้องทำงานหนักเพื่อดูแลน้องๆ10 กว่าคน เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะรักพี่เทียมเสมอ และอีกหนึ่งโพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่สุนารีได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Heart and God punish me Enough I lost my beloved husband. You also took another life of my sister. What else do you want from me? พระเจ้ายังลงโทษฉันไม่พออีกเหรอ ฉันสูญเสียสามีที่รักคุณยังเอาชีวิตพี่สาวของฉันไปอีกคน คุณต้องการอะไรจากฉันอีก